ลูกศิษย์เศร้าสิ้นเกจิดังพระเทพสุเมธมุนีอดีตเจ้าคณะจังหวัดตราด คอหวยแห่ซื้อเลขอายุเลขพรรษาเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของพระเทพสุเมธมุนีนะคะ หรือท่านพ่อสง่านะคะ สุดอาลัยนะคะ เมื่อท่านมรณภาพแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกานะคะ พระชูศักดิ์นะคะ ศักดิ์แพทย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตร อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ ได้แจ้งข่าวให้พุทธศาสนิกชนทราบว่าพระเทพสุเมธมุนีนะคะ หรือท่านพ่อสง่า สกฺโกนะคะ ปธห้านะคะ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตราด และอดีตเจ้าอาวาสวัดโยธานิมิตร พระอารามหลวงมรณภาพแล้วอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี หกสิบสาม พรรษานะคะ สำหรับพระเทพสุเมธมุนีนะคะ หรือท่านพ่อสง่านะคะ สกฺโก ปธห้านะคะ ลำดับสมณศักดิ์ดังนี้นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นปริญญาธรรมห้าประโยคนะคะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูวิบูลย์คณานุรักษ์นะคะ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญปริญญาที่ พระวิมลเมธาจารย์ และวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นที่ พระราชสุเมธาภรณ์ สุนทรศาสนกิจมหาคณิตสร บวรสังฆาราม คามวาสี วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพสุเมธมุนี ศรีสังฆาโสพล วิมลศาสนกิจ มหาคณินสร บวรสังฆาราม คามวาสี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ หกสิบสาม พรรษานะคะ เป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดตราดนะคะ และแน่นอนนะคะ การมรณภาพของท่านนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ แห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุของท่านวันเดือนปีเกิดของท่านเกลี้ยงแผงเลยนะคะ เราย้ำอีกครั้งนะคะ วันเกิดของท่านคือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพั สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ ท่านมีอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี หกสิบสาม พรรษานะคะ เลขดังกล่าวเกลี้ยงแผงนะคะ เพราะบรรดาคอหวยเชื่อว่า ท่านจะให้โชคกับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ